สวัสดีครับในวันนี้ ธรรมะพลิกชะตา พื้นที่เล็กๆ แห่งการตื่นรู้ จะกล่าวในหัวข้อเรื่อง สัตตฐานสูตรนี้ ให้เธอทั้งหลายได้เข้าใจอย่างลึกซึ้ง แจ่มแจ้ง ประหนึ่งหงายของที่คว่ำ เปิดของที่ปิด หรือจุดประทีปในที่มืด เพื่อให้ผู้มีดวงตาได้เห็นทาง ตลอดเวลาอันยาวนานที่พวกเราทั้งหลายได้เวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏนี้ เราได้เคยเป็นมาแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง เคยสุข เคยทุกข์ เคยร่ำรวย เคยยากจน เคยเกิดในภพภูมิที่ดีและไม่ดี นับชาติไม่ถ้วน แต่สิ่งหนึ่งที่เรายังคงแสวงหาไม่สิ้นสุด คือความสุขที่แท้จริง และความดับลงแห่งทุกข์ เหตุใดเราจึงยังคงวนเวียนอยู่ ก็เพราะอวิชชา คือความไม่รู้จริงตามความเป็นจริงนั่นเอง เราไม่รู้ว่าอะไรคือทุกข์ อะไรคือเหตุให้เกิดทุกข์ อะไรคือความดับทุกข์ และอะไรคือหนทางไปสู่ความดับทุกข์ เราทั้งหลายยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่เรียกว่า ตัวเราหรือของเรา อันประกอบขึ้นจากกองขันธ์ทั้งห้าคือ รูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ เราหลงรักในกายนี้ เราพอใจในความรู้สึกสุข เรายึดติดในความจำหมาย เราปรุงแต่งไปตามอารมณ์ และเราเข้าใจผิดว่า ดวงจิตที่รับรู้นี้ คือตัวตนที่เที่ยงแท้ วันนี้ตถาคตจะมอบเครื่องมืออันประเสริฐให้แก่เธอทั้งหลาย เป็นแว่นขยายทิพย์ เป็นดวงตาแห่งปัญญาที่จะใช้ส่องดูขันธ์ห้าเหล่านี้ในเจ็ดแง่มุม หรือที่เรียกว่า สัตตฐาน อันเป็นฐานะเจ็ดประการที่บัณฑิตผู้เป็นอริยสาวกย่อมรู้แจ้งแทงตลอด เมื่อใดที่เธอรู้แจ้งในเจ็ดฐานะนี้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ เมื่อนั้นการปล่อยวาง การคลายกำหนัด และความหลุดพ้นย่อมบังเกิดขึ้นแก่เธอ ดูกระเธอทั้งหลาย เรามาเริ่มพิจารณาสิ่งที่ใกล้ตัวที่สุด คือรูปขันธ์หรือกองแห่งรูปนี้กันก่อน กายที่เรานั่งอยู่นี่แหละ คือรูปขันธ์ ฐานะที่หนึ่ง รูปคืออะไร รูปัง เธอจงพิจารณาให้เห็นตามจริงว่า รูปนี้คือมหาภูตรูปสี่ ได้แก่ ธาตุดิน คือส่วนที่แข็ง เช่น ผม ขน เล็บ ฟัน หนัง ธาตุน้ำ คือส่วนที่เอิบอาบ เช่น เลือด น้ำเหลือง ธาตุไฟ คือความอบอุ่นในร่างกาย และธาตุลม คือลมหายใจเข้าออก ทั้งหมดนี้ประชุมรวมกันเป็นร่างกายนี้ขึ้นมา มันเป็นเพียงธาตุตามธรรมชาติ ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา ฐานะที่สอง เหตุเกิดแห่งรูป รูปสมุทโย กายนี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไร ก็เพราะมีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูก ประกอบกับกรรมในอดีตเป็นผู้สร้าง และมีอาหารเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงในปัจจุบัน เมื่อเหตุปัจจัยเหล่านี้ประชุมพร้อมกัน รูปกายนี้จึงบังเกิดขึ้น มันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ ฐานะที่สาม ความดับแห่งรูป รูปนิโรโธ เมื่อมีเกิดก็ย่อมมีดับเป็นธรรมดา เมื่อเหตุปัจจัยแห่งการเกิดดับไป ผลคือรูปกายนี้ก็ย่อมดับไปเช่นกัน ความดับสิ้นแห่งอวิชชา ตัณหา และกรรม ย่อมนำไปสู่การไม่เกิดอีกในภพใหม่ นั่นคือความดับสนิทแห่งรูปในสังสารวัฏ ฐานะที่สี่ หนทางสู่ความดับรูป รูปนิโรธคามินีปฏิปทา แล้วจะทำอย่างไรให้ไปถึงความดับนั้น หนทางนั้นมีอยู่จริง นั่นคือ อริยมรรคมีองค์แปดนั่นเอง คือการมีความเห็นที่ถูกต้อง คือสัมมาทิฏฐิว่ารูปนี้ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ไม่ใช่ตัวตน การมีสติระลึกรู้ในกายนี้อยู่เสมอ เห็นการเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไปของมัน โดยไม่เข้าไปยึดมั่น นี่คือทางปฏิบัติ ฐานะที่ห้า คุณของรูป หรือรสอร่อย อัสสาทะ ทำไมเราถึงรักและยึดมั่นในกายนี้ เพราะมันมีรสอร่อย มีคุณให้เราเพลิดเพลิน ความสุขสบายจากกาย การได้เห็นรูปสวยงาม ได้ยินเสียงไพเราะ ได้ลิ้มรสอร่อย ความงามในวัยหนุ่มสาว ความแข็งแรง สิ่งเหล่านี้คือเหยื่อล่อ คือความหวานที่ทำให้เราติดข้องอยู่ในรูปกายนี้ ฐานะที่หก โทษของรูป หรือความน่ากลัว อาทินวะ แต่เมื่อมองให้ลึกลงไป เธอจะเห็นโทษอันน่าสะพรึงกลัวของมัน กายนี้ต้องแก่ ต้องเจ็บ ต้องตาย เป็นรังแห่งโรคภัยไข้เจ็บ ต้องดูแลประคบประหงมไม่สิ้นสุด มันสกปรก ต้องขับถ่ายของเสียอยู่เสมอ มันคือภาระอันหนักอึ้งที่เราแบกไว้ เปรียบเหมือนผลไม้ที่ภายนอกดูสวยงาม แต่ภายในนั้นเน่าเฟะ นี่คือความจริงที่ต้องเผชิญ ฐานะที่เจ็ด อุบายเครื่องออกจากรูป หรือทางรอด นิสรณะ เมื่อเห็นทั้งคุณและโทษอย่างชัดเจนแล้ว ทางรอดคืออะไร ทางรอดหรือนิสรณะไม่ใช่การทำลายกาย แต่คือการถอนความพอใจและความยึดมั่นถือมั่น หรือฉันทาราคะ ออกจากรูปกายนี้ คือการใช้ปัญญาเห็นตามจริงว่า มันเป็นเพียงสภาวธรรมที่เกิดขึ้นตามเหตุปัจจัย แล้วก็ดับไปตามเหตุปัจจัย การปล่อยวางความยึดถือว่านี่คือกายของเรา นั่นแหละคือทางรอดที่แท้จริง ดูกระเธอทั้งหลาย ผู้ใดรู้แจ้งรูปขันธ์ในเจ็ดฐานะนี้ตามความเป็นจริง ผู้นั้นย่อมเป็นอริยสาวกผู้เห็นธรรม ส่วนปุถุชนคนธรรมดานั้น รู้จักแต่เพียงรสอร่อย คืออัสสาทะของมันเท่านั้น จึงติดข้องอยู่ร่ำไป ต่อไป เรามาพิจารณาเวทนาขันธ์หรือกองแห่งความรู้สึกกันเถิด หนึ่ง เวทนาคืออะไร คือความรู้สึกเสวยอารมณ์ที่เกิดขึ้นเมื่ออายตนะภายใน ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ กระทบกับอายตนะภายนอก รูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส ธรรมารมณ์ มีสามอย่างหลักๆ คือ สุขเวทนา คือความรู้สึกสบาย ทุกขเวทนา คือความรู้สึกไม่สบาย และอทุกขมสุขเวทนา คือความรู้สึกเฉยเฉย สอง เหตุเกิดแห่งเวทนา เกิดจากผัสสะ คือการกระทบกัน เมื่อมีตากระทบรูป ก็เกิดการรับรู้ทางตาและความรู้สึกขึ้นมาเป็นต้น เวทนาจึงไม่ได้เกิดขึ้นเองลอยๆ แต่เกิดจากเหตุปัจจัย สาม ความดับแห่งเวทนา เมื่อผัสสะดับ เวทนาก็ย่อมดับตามไป เมื่อเราดับตัณหาที่อยากจะเสพหรือผลักดันเวทนานั้นได้ เวทนาก็ไม่สามารถครอบงำจิตใจเราได้
สี่ หนทางสู่ความดับเวทนา คืออริยมรรคมีองค์แปด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สัมมาสติ ในการเฝ้าดูเวทนาที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสุข ทุกข์ หรือเฉยๆ ก็แค่รู้ว่ามันเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป ไม่เข้าไปแทรกแซง ไม่ดีใจเมื่อสุข ไม่เสียใจเมื่อทุกข์ ห้า คุณของเวทนา หรืออัสสาทะ แน่นอนว่าคือสุขเวทนา ความรู้สึกสุขสบายกายสบายใจ คือรสอร่อยที่ทำให้เราวิ่งไล่ตามมันไม่สิ้นสุด เราทำทุกอย่างเพื่อจะได้มาซึ่งความสุขนี้ หก โทษของเวทนา หรืออาทินวะ โทษของมันคือความไม่เที่ยง สุขเวทนาอยู่กับเราไม่นาน แล้วมันก็แปรเปลี่ยนไปเป็นทุกข์ หรือความเฉยๆ การวิ่งไล่ตามสุขก็ทำให้เหนื่อย การหนีทุกข์ก็ทำให้เหนื่อย ทุกขเวทนาเองก็เป็นทุกข์โดยตัวของมันอยู่แล้ว เวทนาจึงเป็นบ่อกเกิดแห่งตัณหา และความดิ้นรนไม่สิ้นสุด เจ็ด ทางรอดจากเวทนา หรือนิสรณะ คือการถอนความพอใจและความยึดมั่นในเวทนาทั้งปวง คือการมีอุเบกขาที่เกิดจากปัญญา เห็นเวทนาเป็นเพียงปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เหมือนแขกที่มาเยี่ยมบ้าน แล้วก็จากไป การไม่เป็นทาสของความรู้สึกนี่แหละ คืออิสรภาพ ดูก่อนเธอทั้งหลาย หลักการพิจารณาขันธ์ห้าที่เหลืออีกสามประการ ก็เป็นไปในทำนองเดียวกันนี้ ตถาคตจะกล่าวโดยสรุปเพื่อให้เธอทั้งหลายนำไปพิจารณาต่อด้วยตนเอง ก สัญญาขันธ์ คือกองแห่งความจำได้หมายรู้ สัญญาคืออะไร คือการจำได้หมายรู้ในรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส และอารมณ์ต่างๆ เช่น จำได้ว่านี่คือสีแดง นี่คือเสียงนก นี่คือหน้าของมิตรสหาย เหตุเกิด เกิดจากผัสสะและการปรุงแต่งของจิต ความดับ เมื่อดับเหตุสัญญาก็ดับ หนทางดับ คือการมีสติรู้ทันสัญญา ไม่หลงไปตามการจำหมาย ไม่สร้างอคติ หรือความยึดติดจากความจำในอดีต คุณ หรืออัสสาทะ ทำให้เราเรียนรู้ จดจำสิ่งดีๆ จำหน้าคนที่รักได้ โทษ หรืออาทินวะ ทำให้เรายึดติดกับอดีตที่เจ็บปวด ทำให้เกิดอคติ การแบ่งเขาแบ่งเรา สร้างความทุกข์จากความทรงจำที่เลวร้าย ทางรอดหรือนิสรณะ คือการเห็นว่าสัญญาเป็นเพียงข้อมูลที่ถูกบันทึกไว้ ไม่ใช่ความจริงแท้ เป็นสิ่งไม่เที่ยงและว่างเปล่าจากตัวตน การปล่อยวางความยึดมั่นในความจำหมายนั้นเสีย คือทางรอดที่แท้จริง ขอ สังขารขันธ์ คือกองแห่งความคิดปรุงแต่ง สังขารคืออะไร คือความคิดปรุงแต่งทั้งฝ่ายดี คือกุศล และฝ่ายชั่ว คืออกุศล เช่น ความรัก ความเกลียด ความเมตตา ความพยาบาท ความตั้งใจต่างๆ เช่น เจตนา เหตุเกิด เกิดจากอวิชชาและตัณหาที่สั่งสมมา ความดับ เมื่อดับอวิชชาและตัณหา สังขารที่เศร้าหมองก็ดับไป หนทางดับ คือการเจริญสติ รู้ทันความคิดที่เกิดขึ้น เมื่อความคิดชั่วเกิดขึ้น ก็ให้ละเสีย เมื่อความคิดดีเกิดขึ้น ก็ให้เจริญให้มากยิ่งขึ้น คุณ หรืออัสสาทะ ความคิดดี ความตั้งใจดี คือกุศลเจตนา สามารถสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามและเป็นประโยชน์ได้ โทษ หรืออาทินวะ ความคิดชั่ว เช่น ความโลภ ความโกรธ ความหลง คือต้นตอของความทุกข์และการกระทำชั่วทั้งปวง ความคิดฟุ้งซ่านทำให้จิตใจไม่สงบ ทางรอด หรือนิสรณะ คือการเห็นว่าความคิดทั้งหลายเป็นเพียงแขกจรที่แวะเวียนเข้ามาในจิต แล้วก็จากไป เราไม่ใช่ความคิดนั้นๆ การฝึกจิตให้มีกำลัง ตั้งมั่น ไม่ไหลไปตามกระแสความคิด คือทางรอดที่แท้จริง คอ วิญญาณขันธ์ คือกองแห่งความรู้อารมณ์ หรือจิต วิญญาณคืออะไร คือธรรมชาติที่รู้อารมณ์ เช่น จักขุวิญญาณ คือการเห็น โสตวิญญาณ คือการได้ยิน ไปจนถึงมโนวิญญาณ คือการรู้เรื่องทางใจ มันเป็นเพียงตัวรู้ที่เกิดขึ้นเมื่อมีเหตุปัจจัยครบ เหตุเกิด เกิดจากการที่อายตนะภายในกระทบอายตนะภายนอก มันต้องอาศัยสิ่งอื่นจึงเกิดขึ้นได้ เช่น การเห็นต้องอาศัยตาและรูป ความดับ เมื่อเหตุดับ วิญญาณก็ดับ มันเกิดดับอยู่ทุกขณะ ไม่ใช่ดวงจิตอมตะ หนทางดับ คือการไม่ส่งจิตออกนอก ไม่ยึดมั่นในการรู้นั้น นั้นว่าเป็นเราหรือของเรา คุณหรืออัสสาทะ ทำให้เรามีประสบการณ์รับรู้โลกนี้ ทำให้ชีวิตดำเนินไปได้ โทษ หรืออาทินวะ การยึดมั่นในวิญญาณว่าเป็นตัวตนที่แท้จริง หรืออาตมัน คือรากเหง้าแห่งอวิชชาที่ลึกที่สุด เป็นเหตุให้ต้องเวียนว่ายตายเกิดไม่สิ้นสุด ทางรอดหรือนิสรณะ คือการใช้ปัญญาเห็นแจ้งว่าวิญญาณเป็นเพียงสภาวธรรมที่เกิดดับอย่างรวดเร็ว เป็นอนัตตา ว่างเปล่าจากความเป็นตัวตน เมื่อถอนความยึดมั่นในวิญญาณได้ ก็เท่ากับถอนรากของภพชาติได้แล้ว ดูก่อนเธอทั้งหลาย ปุถุชน ผู้ยังหนาแน่นด้วยกิเลสและอวิชชา ย่อมรู้จักขันธ์ห้าได้เพียงด้านเดียว คืออัสสาทะ หรือรสอร่อยของมัน เขาจึงเพลิดเพลิน หลงไหล และยึดมั่นถือมั่นในรูป ในเวทนา ในสัญญา ในสังขาร และในวิญญาณ ว่าเป็นตัวเราของเรา แม้บางครั้งจะประสบกับอาทินวะ คือโทษของมัน เช่น ความเจ็บป่วย ความพลัดพราก แต่เขาก็ไม่รู้จักนิสรณะ คือทางรอดที่แท้จริง เขาจึงได้แต่หนีทุกข์ ไปหาความสุขใหม่ วนเวียนอยู่ในวงจรนี้ไม่สิ้นสุด เปรียบเหมือนปลาที่เห็นแต่เหยื่ออันโอชะ แต่ไม่เห็นเบ็ดที่ซ่อนอยู่ข้างใน และไม่รู้จักทางที่จะหนีออกจากบ่วงของนายพราน ส่วนอริยสาวก ผู้ได้สดับฟังคำสอนของตถาคตแล้ว นำไปปฏิบัติ ย่อมรู้แจ้งขันธ์ห้าครบทั้งเจ็ดฐานะตามความเป็นจริงคือ รู้ว่าขันธ์ห้าคืออะไร คือรูปขันธ์ เวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์ สังขารขันธ์ และวิญญาณขันธ์ รู้ว่ามันเกิดจากเหตุอะไร คือสมุทัย รู้ว่ามันมีความดับเป็นธรรมดา คือนิโรธ รู้หนทางปฏิบัติเพื่อความดับ คือมรรค รู้ว่ามันมีรสอร่อยเป็นเหยื่อล่อ คืออัสสาทะ รู้ว่ามันมีโทษภัยซ่อนอยู่ คืออาทินวะ และที่สำคัญที่สุดคือ รู้แจ้งอุบายเครื่องออกจากมัน คือนิสรณะ เมื่ออริยสาวกรู้แจ้งแทงตลอดในเจ็ดฐานะนี้อย่างสมบูรณ์แล้ว จิตของเธอย่อมนิพพิทา คือความเบื่อหน่าย คลายกำหนัดในขันธ์ห้าทั้งปวง เมื่อเบื่อหน่าย ย่อมคลายความยึดติด คือวิราคะ เมื่อคลายความยึดติด จิตย่อมหลุดพ้น เมื่อจิตหลุดพ้นแล้ว ก็มีญาณหยั่งรู้ว่า จิตของเราหลุดพ้นแล้ว ชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์ได้อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำได้ทำเสร็จแล้ว กิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มีอีก นี่แหละเธอทั้งหลาย คืออานิสงส์ของการเจริญปัญญา ตามหลักสัตตัฏฐานสูตร มันคือการผ่าตัดใหญ่ที่ถอนรากเหง้าของตัวกูของกูออกไปจากจิตใจ จนเหลือแต่ความว่าง ความสว่าง และความสงบอันเป็นอมตะ ที่เรียกว่าพระนิพพาน ดังนั้น เธอทั้งหลาย จงอย่าประมาท จงนำธรรมะที่ตถาคตแสดงแล้วนี้ไปพิจารณาเนืองๆ เฝ้าดูขันธ์ห้าของตนเองด้วยสติ และปัญญาอันยิ่ง เมื่อนั้นแสงสว่างแห่งการหลุดพ้น ย่อมปรากฏขึ้นแก่เธอ ไม่ในวันใดก็วันหนึ่งอย่างแน่นอน จงมีตนเป็นประทีป มีธรรมเป็นประทีปเถิด อย่าได้มีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งเลย สำหรับวันนี้ ธรรมะพลิกชะตา ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ